สวัสดีค่ะ ครูไมค์นางสาวนารดาไหมจันทร์จากโรงเรียนขจรเกียรติพัฒนานะคะสำหรับครูไมค์ Leader in Me ไม่ใช่แค่กิจกรรมในห้องเรียนนะคะ หรือแค่คำว่าผู้นำเท่านั้น แต่มันคือกระบวนการที่ทำให้ครูไมค์เนี่ยรู้จักตนเองมากขึ้น และกล้าพัฒนาตนเองในแบบที่ตนเองอยากให้เป็น สิ่งหนึ่งที่ทำให้ครูไมค์เนี่ยเปลี่ยนชีวิตมากที่สุดก็คืออุปนิสัยที่สอง Begin with the end in mind หรือเริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ เพราะมันทำให้ครูไม้เนี่ยหัดมองเป้าหมายให้ชัดก่อน แล้วค่อยวางแผนว่าจะไปถึงเป้าหมายนั้นยังไง จากที่เมื่อก่อนทำอะไรไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดว่าทำไปเพื่ออะไร ตอนนี้ครูไม้เริ่มเข้าใจแล้วว่าครูไม้เนี่ยอยากเป็นคนแบบไหน อยากมีชีวิตแบบไหน แล้วค่อยๆลงมือทำไปทีละขั้น กระบวนการนี้ยังช่วยให้ครูไม้เนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และทำให้รู้ว่าการเป็นผู้นำไม่ใช่ต้องยิ่งใหญ่หรือว่ามีตำแหน่งอะไร แต่มันคือการนำตนเองให้ไปในทางที่ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะสำหรับครูไม้ Leader in Me คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้กล้าคิด กล้าฝัน และกล้าทำมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ